สวัสดีชาวธนูค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม คุณได้ Chariot กลับหัวเขาได้ สิบคทานะคะ ช่วงนี้นะคะเรื่องของความสัมพันธ์นะดีขึ้นนะคะ มีการปรับตัวเข้าหากัน มีการลดช่องว่างระหว่างกันนะคะ ถ้าเคยมีปัญหาอะไรกันเนี่ย วันนี้มีโอกาสจะได้เคลียร์ใจนะคะ แก้ไขปัญหาได้เนาะ แฟนได้สิบคทาวันนี้เขาจะงานเยอะนิดนึงนะคะ อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้เรานะ แล้วก็ในเชิงของความรักแล้วเมย์มองว่าถึงแม้มันจะมีอุปสรรคมากมายในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย แต่เขาก็ยังพร้อมที่จะไปต่อเอ่ออย่างที่บอกค่ะ มีอะไรเคลียร์ได้ มีพลังงาน definitely no อยากให้ตัดความคิดด้านลบออกไปให้หมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณธนูเองหรือว่าแฟนนะคะ ให้คิดบวกไว้ก่อนเนาะ Chemistry นะคะ คุณสองคนสามารถปรับความเข้าใจกันได้ค่ะ อาจจะไม่ใช่วันนี้เลยนะคะ ในบางคู่ แต่ว่าโอกาสที่ได้ปรับความเข้าใจยังมีอยู่นะคะ ก็อย่าท้อแท้นะคะ ในเรื่องของความรักเนาะ คนโสดสนิทนะคะ มีโอกาสที่จะได้ return กับคนเก่าๆที่เคยรู้จักเคยคุยมาก่อนนะคะ มาคราวนี้สามารถปรับตัวได้ดีขึ้นนะคะ ก็ลองให้โอกาสดูนะ